ก็โอเคครับคนดูอยู่กับ Free Fire นะครับผมวันนี้จะมาลง rank C4 กันต่อนะตอนนี้เรา Diamond แล้วนะครับผม ก็ใครที่ไล่ดูตาม EP หลังๆมาเรื่อยๆนะเราก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ rank C4 มันก็ไม่ได้ขึ้นยากขนาดนั้นนะครับผมก็ใครที่มีความพยายามหรือว่าเล่นไปเรื่อยๆก็สามารถขึ้นได้นะครับผมขนาดผมเล่นบ้างไม่เล่นบ้างยังขึ้นได้เลยนะครับผมถ้าคนดูเล่นกันบ่อยๆก็เล่นก็น่าจะขึ้นได้นะครับผม <coughs> ติวนะครับ ก็เกมแรกผมก็จะเริ่มมาในตัวของ M500 แล้วกันนะเหมือนเดิมนะครับผมลูดหัวซ้ายลูดหัวอย่างเราก็ต้องตัวของ M500 นะครับผมมาดูกันว่าเราจะรอดหรือเปล่าเฮ้ยทีมตรงข้ามเพื่อนยิงร่วงเฉยเลย ตึงเปี้ย โอ้ยลากแรงไปหน่อยนะครับ ใครอยากได้ตั้งค่านะครับตั้งค่าผมมีทำไว้ให้แล้วนะครับคลิปย้อนหลังได้นะ อุ้ยทีมตรงข้ามก็ตึงเหมือนกันนะเนี่ย ชุบเพื่อนกันอุ้ยมือโดน skill ไม่โดนเนี่ย อุ้ยข้างบน อุ้ยหลังเข้าโอ้โหเรียบร้อย2ตัวนะฮะ และซ้ำเราอย่างไวเลย แล้วเพื่อนเราล้มตอนนี้เหลือ1ตัวนะ ไม่น่ารอดนะครับ ไดมอนด์ตาแรกจะร่วงหรือเปล่า ยังไงดีครับจังหวะนี้หลบดิจิตอลไม่น่ารอดแล้วปะ ฝับคาตานะคาตานะ คาตานะ คาตานะป่ะ คาตานะยังไง หลังวิ่งตาม4ตัว คาตานะเรียบร้อยคาตานะหัวแตก ไอ้นี่ยิงหัวแม่นเหมือนกันนะเนี่ยดูดิ โอ้ ทีมตรงข้ามตึงๆกันทั้งนั้น เลือกดิเนี่ย AN แล้วกันนะปืนมันยิงง่าย AN เป็นปืนที่ยิงง่ายนะผมว่านะ มาดูกันว่าเราจะแก้เกมได้หรือเปล่า <coughs> ก็ช่องเราก็จะลงคลิปประมาณ 5 โมงเย็นของทุกๆวันนะครับผมก็สามารถมาดูกันได้มี RV บ้าง Free Fire บ้างนะครับปนๆกันไปนะครับผมแล้วก็อาจจะมีเกมอื่นมาบ้างถ้าเราเบื่อนะ ก็ใครเข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมตอนนี้ชั่วโมงช่องเราก็ไม่ค่อยขึ้นเลย เนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับผม งัดไม่โดนเลยระยะมันไกลเกิน เฮ้ยไม่โดนหัวอู้หลังเข้าอีกแล้ว มันมีตัวอ้อมหลังอะเพื่อนไม่มีใครกันหลังให้เลย เราต้องไปเล่นหลังแทนแล้วมั้งเกมหน้า <coughs> สงสัยเราต้องไปเล่นหลังละ มันมีตัวอ้อมหลังนะ เราต้องไปเล่นหลังละ อย่างงี้ เพื่อเราเล่นหน้ากันหมดเลย3ตัวแต่ไม่มีใครดูหลังให้เลยอย่างนี้เราหลังเราแตกนะ เดี๋ยวผมต้องไปเล่นหลังให้เพื่อนละเพราะว่า ไม่มีใครเล่นหลังเลยนะ มีแต่คนเดินใส่ ต้องเล่นปืนระยะนิดนึงนะ นี่แล้วกัน เราไม่เอาเกาะด้วยนะ เน้น damage เราต้องเล่นหลังให้เพื่อนอะ โอเค มันต้องมีตัวอ้อมใช่ปะ เราจะเล่นต้นไม้ต้นนี้ โอเค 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 ต้นไม้ต้นนี้เลย เขาน่าจะอ้อมขวาปะ อ้อมขวาเราแน่เลย ใช่ไหม ตรงโบสี่มีนะ เฮ้ย เจอละ ตัวหนึ่ง นี่ไง ว่าละ มันต้องมีตัวอ้อม เห็นปะ ผมบอกแล้วมันจะมีตัวอ้อมตัวหนึ่ง ไม่หนึ่งตัวก็สองตัวนะ เดี๋ยวมาเอาปืนกับเกาะก่อน ลูกซองนะ ต้องพยายามอ่านรูปเกมนิดนึงว่าทีมตรงข้ามเขาเล่นสไตล์ไหนนะครับผม เพราะว่าบางตี้เขาอ้อมเก่งนะ และเพื่อนเราไม่ค่อยดูหลังให้นะ โอเค ข้างบนล่วงไว้หนึ่ง ทีมเรา น่าจะเยอะนะ ตรงนั้นตัวหนึ่ง ข้างหลังเพื่อน โอ้โห
Double kill.
เพื่อนก็ไม่มีไอวอลเลยเหรอ <laughs> เกมนี้ผมว่าแพ้แน่เลย 4-0 ชัวร์
This is nothing to worry about. I always have a backup.
ขนาดเราพยายามแก้แล้วนะ โอเค พยายามเล่นให้ดีที่สุดแล้วกันนะครับผม เกมผิดพลาดช่องเราก็มีนะครับ เราลงให้ดูทุกช่องนะ ไอ้ทุกเกมนะครับผม เพราะว่าเกมผิดพลาดก็มีนะ ไม่ได้ลงแค่ไฮไลท์อย่างเดียวนะ <coughs> บางเกมที่เราเล่นดีๆก็มีนะครับ บางเกมที่เราเล่นพลาดอย่างนี้ก็มีนะ เพราะว่าเราเป็นสายโซโล่นะ เจออะไรก็เป็นคอนเทนต์ไปซะหมด <laughs> ไม่น่ามีตัวอ้อมปะฝั่งเนี้ย เขาน่าจะอ้อมขวาหมดหรือเปล่า หรือมีนะ อยู่หน้าเราตัวหนึ่ง มีตัวอ้อมมา อยู่ไหนวะ
First blood.
โอเค ล่วงหนึ่ง โอ้เหลือผมคนเดียวอีกแล้ว เหลือผมคนเดียวอีกแล้ว ต้องลงไปเล่นข้างล่างนะ
ช่วยด้วย
ต้องไปเล่นข้างล่างนะ ลูกซอง อยู่ไหนตัวหนึ่ง หน้าปะ อยู่ไหนตัวหนึ่งไม่เห็นเลย ไปข้างหลังเรา โอเค โดนหัวนะ สวยอยู่ครับ ต้องค่อยๆเล่นนะครับผม ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะชนะหรือเปล่านะเกมนี้
I always
ทีมนู้นเขาก็ตึงนะ แล้วเขายิงผมเพื่อ จะขอปืนไม่ให้ครับ ให้ไปพวกคุณก็เอาไปทำอะไรไม่ได้ นะ ผมเอาไปอัพปืนผมดีกว่า อัพเต็มแล้ว เอ้ย เราควรจะให้ปืนเขานะ เอาจริงๆ เพราะว่าเกมท้ายแล้ว ผมก็ลืมดูสกอร์เลย เล่นจนลืมดูสกอร์เลย มีนั่งตั้งไอ้วอลด้วย โหเยอะมาก โดดลงล่างว่ะ โอ้โห ไม่ทัน เขาวิ่งมาได้ไง น่าจะแพ้แล้วล่ะเกมนี้ โอเค ก็แพ้ก็เป็นบทเรียนแล้วกันนะครับผม เกมนี้ เนาะ โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เกมหน้าก็ค่อยว่ากันใหม่นะครับผม เกมนี้ใครชอบฝากกดไลค์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ เพราะผมสายโซโล่นะ เพราะว่าผมจะลงคลิปทุกครั้งที่ผมกด rank เลยนะ เพราะว่าจะให้ดูแล้วกันว่าสายโซโล่ต้องเจออะไรบ้าง ทีมตัวเองเป็นไงบ้าง หรือว่าอะไรนะครับผม ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับสำหรับเกมนี้ไปแล้ว